เชฟอีเจตุ้ยหรือคุณสุริยาสิมมาอดีตเชฟโรงแรมดังจากเกาะสมุยระดับ ห้า ดาวที่มีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีเปิดร้านพาความแซ่บในแบบฉบับของตนเองมาพร้อมคำพูดเสียตังค์ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้เพราะนอกจากรสชาติที่แซ่บถึงทรวงที่ร้านจะเน้นความสดใหม่ของวัตถุดิบที่ใช้ในการปรุงทุกเมนู คุณสุริยาสิมมาเปิดเผยหลังจากตัดสินใจกลับบ้านเกิดเลยคุยกับเพื่อนเพื่อหาอะไรทำเพราะตนเองไม่ชอบอยู่เฉยๆและจากประสบการณ์เรื่องของการทำอาหารเลยตัดสินใจเปิดร้านส้มตำปากปลิ้นสำหรับชื่อร้านได้มาจากลูกค้าท่านหนึ่งซึ่งลูกค้ามากินส้มตำที่ร้านแล้วบ่นว่าเผ็ดเผ็ดจนปากปลิ้นแล้วฟังแล้วรู้สึกชอบเลยนำมาเป็นชื่อร้านส่วนรูปแบบการจัดร้านที่ร้านใช้ครกแทนจานในบางเมนูเพราะทำให้ได้ความรู้สึกแปลกใหม่และรูปแบบที่สวยงามน่าสนใจน่าลิ้มลองนอกจากเมนูส้มตำยำนัวอีกหนึ่งเมนูที่อยากจะแนะนำและไม่ควรพลาดนั่นคือผัดไทยซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านบอกเลยไม่ควรพลาด
ชื่อชื่อเชฟตุ๋ยครับมาจากแต่ก่อนก็ทำงานอยู่ โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลสมุยรีสอร์ทนะครับ ทีนี้ก็ได้ออก เจอพิษโควิดก็เลยตัดสินใจลาออกจากงาน ลาออกจากงานมาเปิดร้านอาหาร ที่เกาะสมุยก่อนประมาณสองปีที่แล้ว ทีนี้ก็โควิดรอบแรกรอบสองพอมาเจอรอบสามก็เลย ที่สมุยก็คือส่วนมากก็จะเป็น เศรษฐกิจที่นั่นก็จะเป็นประมาณ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวพอการท่องเที่ยวซบเซา จบลงก็เลย อ่ะ ไปอยู่สมุยแปดปีเก้าปีก็เลยอ้าวตัดสินใจว่า กลับมาอยู่บ้านเราดีกว่าอย่างอย่างน้อยๆก็ได้ อ่าอยู่ใกล้พ่ออยู่ใกล้แม่เรา ทีนี้ก็เลยคุยกับเพื่อนว่าเออเราจะมาทำอะไรที่บ้านเพราะว่ามาอยู่เฉยๆรายได้อย่างน้อยๆรายได้เราก็ไม่มีอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจว่าเออลองหาร้าน อ่าเปิดร้านยำร้านตำที่เราเคยทำมาแต่ก่อนแล้วก็มีอาหาร อ่า ซึ่งเป็นสูตรของเราเองสูตรของเราเองสูตรที่ได้มาจากโรงแรมประสบการณ์การทำงานมาจากโรงแรมด้วย
กี่ปีคะทำงาน
ทำงานโรงแรมมาแปดปีครับ
ปีพีคมา ปีได้
แปดปีแล้วก็มาเปิดร้านอาหารสองปี
ชื่อร้านชื่ออะไร
ก็ ชื่อร้านปากปิ้นครับ
อ่าได้มายังไงอะคะเห็นบอก
แต่ก่อนแต่ก่อนนี้ก็ ยังไม่มีชื่อร้านเพราะเราขายแค่วันหยุดคือจันทร์อังคาร
ค่ะ
วันหยุดก่อนก่อนก่อนที่จะ ออกมาทำเต็มตัวทีนี้เพื่อนมากิน เราเป็นคนชอบทานเผ็ด
ค่ะ
คือสั่งเผ็ด ก็ได้ เผ็ดมากสั่งเผ็ดน้อยก็ได้เผ็ดมากเหมือนกันเพื่อนก็เลยว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วปากปิ้นแล้วปากปิ้นหมดแล้วก็เลยได้ที่ปากปิ้นมาแต่ตอนโน้นมา
ภาชนะ
เป็นการ decoration นะครับ เพราะว่า เครื่องปั้นดินเผาพอ มีมีอยู่ครั้งหนึ่งเคยไปเคยไปดูหมอลำ
อืม
แล้วทีนี้ผ่านผ่านหมู่บ้านนี้ ผ่านหมู่บ้านนี้เราก็ว่าเครื่องปั้นดินเผาบ้านเราก็มี แล้วก็เราจะมาใส่จานใส่อะไรถ้วยกาไก่อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยว่าเออคิดว่าเอา ครกเล็กๆมาแต่งเป็น decoration เพราะว่าเมนูของร้านเราทุกอย่างนอกจากเมนูมันจะมีสองแบบก็คือแบบยี่สิบเก้าบาทคือเมนูทุกอย่างที่มีในร้านยี่สิบเก้าบาท
อืม
เราก็ decoration มาเป็นอ่าครกเป็นถ้วยกาไก่เล็กๆแล้วก็จะมีไซส์ใหญ่ขึ้นมาสำหรับอ่าเพื่อนฝูงที่มาด้วยกันเยอะๆอย่างเงี้ยอย่าไม่อยากสั่งอยากสั่งจานใหญ่ไปเลยอย่างเงี้ยก็ได้ครับด้วยรสชาติของเราคือจะเน้นความจัดจ้านปลาร้าเราเน้นปลาร้าเน้น
ค่ะ อืม
รสชาติที่จัดจ้านนะครับเป็น
ค่ะ
เป็น signature ของเราเอง
ลูกค้าก็เลยกลับมาซื้อ
ก็เลยกลับมาหาเราอีกครั้งหนึ่ง
เห็นบอกว่ามีอีกเมนูหนึ่งคือเมนูผัดไทยเนี่ยจะแตกต่างจากที่อื่นมาก
เมนูผัดไทยของเราคือมันเป็นมันเป็นสูตรของ เป็นเชฟเป็นเชฟ ที่ที่อยู่กรุงเทพแต่ก่อน
โอเค
ที่ไปเริ่มทำงานที่อยู่กรุงเทพใหม่ๆก่อนที่จะไปอยู่สมุยก็ไปพลพรรคลักจำสูตรนี้มา
อืม
รับรองว่าไม่เหมือนใครในอุบล
เชียร์ได้เลยนะคะ
ต้องต้องใช่ใช่ต้องลองมาชิมครับ
ก็คือถ้ามา
พิกัดร้านอยู่ชยางกูลสี่สิบสองครับ เลี้ยวเข้ามาประมาณ ประมาณห้าร้อยเมตรก่อนถึงโรงเรียนบ้านก้านเหลือง
ค่ะ
แยกโรงเรียนบ้านก้านเหลืองเลยก็จะเห็นร้านอยู่ขวามือ
ลืม
สำหรับพิกัดตั้งอยู่ที่ซอยชยางกูล สี่สิบสอง ก่อนถึงสี่แยกโรงเรียนบ้านก้านเหลือง ร้านเปิดให้บริการ สิบโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม หยุดทุกวันที่ หนึ่ง และวันที่ สิบหก ของเดือน สามารถติดตามข้อมูลได้ทางเพจ ร้านปากปลิ้น ส้มตำยำนัวอุบลราชธานี โทร ศูนย์ เก้า หก เจ็ด ห้า สาม สาม แปด ศูนย์ เจ็ด
ตามสบ